ต้องไปเอาน้ำยายแม่ หากันเอาบักแขเบิ้ง เบิ้งน้องตาเอาหุ้งมาให้ป้าหน่อยเบิ้งด้วยลูก โอ้เบิ้ง
เจ้ามาเก็บเอาไหม โอ้คุณหาบุส้มมาหาแม่นี่แม่ไปเบ็ด
หางมันส้มยายบอก นี่ค่ะ ดอกแขปลาเนาะจ้ะเนาะดอกแคปลา นี่จ้ะเป็นแบบนี้มันจะคล้ายๆกันแม่มันคือกันกับดอกไอ มันคือกันกับดอกมักลินไหมได้เนาะเนาะเนาะแม่เนาะ มันคล้ายกันกับดอกเพกาจ้ะพี่น้องจ้ะคล้ายกันกับดอกลิ้นไม้ลิ้นฟ้าเนาะค่ะเนาะ แต่ หางบังใหญ่เติมมีหางมดส้มหอม <laughs> เพิ่นเจมาเอาไข่มดส้มไปสีดเบ็ดว่าสัน ไปเบิ่ง นี่ค่ะ ใบมันจะต่างกันนะคะเนาะกับดอกเพกากับดอกลิ้นฟ้า แต่ว่า มากมันก็ต่างกันจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่ามากอันนี้น่ะ เอาไปแกงก็ได้เนาะค่ะเนาะมันจะออกขมๆจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันเขาเจ้าเอิ้นดอกอีหยังเนาะนี่บ้านไม้ซี่เอิ้นดอกแขปลาเนาะจ้ะเนาะเอิ้นดอกมะแขจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะเต็มต้นอยู่ถึงพุ่นนะ เดี๋ยวมือแรงไม้ซี่ชิมาเก็บไม้เอาไปเฮ็ดไส้อัวเนาะค่ะเนาะเอาไปเฮ็ดอัวแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ จะออกขมๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับไมซี่อีกแล้วเนาะค่ะชาวนานอร์เวย์ Channel เอาพี่น้องจ้ามันคือแดดซองแห่เฮ็ดจังใดมันสิเห็นปะเนี่ย โอ้ยแดดซองแดดซอง <laughs> ไมซี่ขึ้นมาบ้านอันน้องสาวไมซี่นะจ๊ะเนาะออกจากการกักตัวแล้วค่ะ โอ้ยรถมารถมา <laughs> รถให้กับหมาเนาะมันติ้นหนทางไปนาจ้ะพี่น้องจ้ะติดทางไปไร่ไปนาเนาะค่ะเนาะ ไมซี่ออกจากการกักตัวแล้วค่ะมื้อนี้เดี๋ยวกะสิอันช่วงบ่ายๆจังน้อยกะสิให้อัน หมอเพิ่นตรวจอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ คงไม่มีปัญหาอะไรค่ะพี่น้องจ๋าดอกไม้ข้างล่างไม้สีงามงามเห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง สิพาอันกลับกล้องเบิ่งบ้านน้องสาวเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า บ้านน้องสาว ของไมซีไมซีจะไปกินข้าวนำเข้าเจ้าเข้าเจ้าพากันนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักเขาเนาะค่ะเนาะ ดูต้นน้องใหม่หน้าบ้านของน้องสาวไมซี่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ยมีมากว่าแห่หอม เอ้ย มีฮอนมากอันนี้พี่น้องจ๋ามากหัวแห่ รู้จักบ่จ๋าเคยเห็นบ่เดี๋ยวไมซี่ สิเอาลงมา ใกล้ๆเอ้ามากหัวแห่อยู่บ้านนี่นี่ตอนเนี้ย นี่จ้ะ หมากถั่วแห่เนาะค่ะเนาะกินได้ค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยไมซี่สิเอาไปกับอัน ป่นมะเขือก่อนนะ นี่จ้าพี่น้องจ๋าแนวกินไมซี่มื้อนี้เนาะ ออกจากตัววันแรกยังบ่ทันได้มีแนวกินมื้อแลงก่อนที่จะลองจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ป่นมะเขือเนาะค่ะเนาะแล้วก็มี หมูยอ นึ่งดอกแคบ่นึ่งดอกแคที่เก็บมาเมื่อเช้านี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ป่นมะเขือแล้วก็ ปิ้งกระดูกหมูจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อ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 
กัน
แล้วกันแล้วกัน อ่ะมันคือบ่แตกแตะ โอ้ย <laughs> มาแตกมาจะอ่านไป และอันนึง
แตก
แตกบ่บ่แตกบ่แตกมันคือบ่แตก โอ้ย แม่งไอ้แตกกันน้ำกู
เอ้ยเจ็บ
โอ้ยแตก